ใครหมายเลขหกไปดูนะคะคนหมายเลขหกจะมีสัมผัสที่หกคนหมายเลขกหกน่ารักสําเร็จง่ายๆสบายๆรักสะอาดจ,จิตใจดีคนหมายเลขหกคะฟังนะคะคนหมายเลขหกแบบนี้เลยคะ่ะง่ายๆสบายๆชอบอะไรง่ายๆชอบจิมจ๋มหยุมย่มหยิ้มชอบแบบน่ารักน่าหลชอบความสะอาดชอบแบบคนพูดพ้อๆชอบแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีสมบัติที่หกเฮ้เยรู้สึกว่าคนนี้จะไม่โอเคกับฉันเฮ้ยรู้สึกว่าฉันทำแน,นี้แล้วฉันจะรวยเฮ้ยรู้สึกว่าฉันมาถูกทางแล้วอย่างเงี้กยก็เลขหกแล้วเลขหกไม่เหนื่อยก็เลขหกไม่เหนื่อยนลคะถ้าใครที่ตอนนี้เป็นเลขหกแล้วเหนื่อยผิดทางผิดลู่ผิดลู่เพราะเลขหกต้องไม่เหนื่อยค่ะ เขากําหนดชะตาชีวิตมาให้ไม่เหนื่อยต้องไปหาอะไรทําที่ง่ายๆสบายๆคนรักไม่เหนื่อยมากแล้วจะรวยนี่คือเรื่องจริงนะคะถ้าคุณไปทําวัวตายควายล้มเหมือนเลขห้าคุณไม่รอดเพราะดวงชะตาไม่ได้กําหนดให้คุณต้องวัวตายควายลม้มเขากําหนดให้คุณต้องง่ายๆสบายเพราะคุณมีสัมผัสอยู่แล้วว่าสิ่งนี้คุณทําคุณจะดีสิ่งนี้คุณทําแล้วมันไม่ดีคุณมีสัมผัสอยู่แล้วค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นคนหมายได้กขกท่องไว้เลยง่ายๆสบายๆอย่าคิดเยอะจิตเบาๆใจสบายๆนะคะถ้าเลขไหนดีแล้วจะไม่บอกวิธีแก้อะไรทั้งนั้นแหละนะคะก็พูดไปตามเนื้อความหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นโอ้ยคนหมายเลขโก,กเป็นคนน่ารักนะคะคุณพูดจอะไรกับใครพูดขนาดแบบตะอคอกเขาอย่างเงี้ยค่ะอย่านะอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะมองเป็นแบบว่าอย่านะอย่างเงี้ยค่ะโอเคไหมคนหมายเลขโขกเป็นแบบนี้ค่ะคือ ลองคนหมายเลขห้าสิแค่บอกว่าอย่านะคนก็มองว่าคนหมายเลขห้ามันย้อนเนะอะไรแบบนี้คุณเห็นไหมมันต่างกันตรงนี้นะฮะมันต่างกันตรงแบบพลังนะคะเพราะฉะนั้นคนหมายเลขหกอย่าไปแบบใส่พลังเหมือนคนหมายเลขห้าคนหมายเลขห้าก็อย่าหน่อมแนมต่อมแต้มอโนเนคิกขู่นะคะเพราะเดี๋ยวมันสลับกันแล้วมันจะไม่เวิร์ก ชอบรบเรเซ่นะคะถูกใจกันละสีอยากไหมเและคขกกันใหญ่เลยนะคะ